ได้ปลาหวานมา120เอง น่าสนใจ เอาเลย ได้เยอะมากดูดิ ขนาดเนี้ย120อ่ะ โคตรเยอะอ่ะ มีขนมแช่เย็น อันนี้อร่อยมากเลยครับเนี่ย เพื่อนๆไปกินป่ะ ของจังหวัด ชลบุรีนะ แยกดอนหัวล่อ เดี๋ยวเอาไป2อันนะฮะ อร่อยนะฮะ เอาไปให้แม่กินเนาะ นี่เพื่อนๆครับ ตามหามานาน มีขายที่นี่ บ้านเราเอง เบียร์ลาวนะฮะ ไข่เค็ม3ใบยี่นะ เอาไป2อัน ชุบ ชุบ เพื่อนๆ อันนี้ที่นั่งของร้านเขานะ เป็นเหล็กจริงๆเลยนะ สวยงามครับ เพื่อนๆดู มีที่บ้านผมอ่ะ ไปถึงเขมราชไม่มีอ่ะ เบียร์ลาวนะฮะ เขยลาว เดี๋ยวต้องซื้อไปหน่อย ฮะ หายากมาก ขนมที่นี่ราคาถูกกว่าเซเว่นนะฮะ หรือบางอันก็ราคาพอๆกัน น่าซื้อครับ เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่ แต่ร้านนี้ขายของถูกมากเลยนะ จากที่ดูนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อไปฝากแม่ นะ มียาสามัญประจำบ้านด้วยนะครับ ร้านถูกใจจริงๆนะฮะ ยอมเลย นะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรถูกอีกบ้าง ก็เป็นร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะพี่ มาได้ครับที่ หลังวัดหนองไทรนะฮะตรงสวนแขกหนองพรม ที่สำคัญเนี่ยมี ขายหลากหลายนะมากเลย ของใช้ทั่วไปก็มี นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องดื่มต่างๆมีเยอะเครื่องดื่มนอกอย่างเบียร์ลาวเนี่ยอร่อยมาก ผมไปถึงเขมราชไม่มีให้กินนะฮะก็มาที่นี่ได้ นะครับ สุดยอดจริงๆอาหารสดก็มีเพื่อนเพื่อนดู นี่ ปลาทูตัวใหญ่มากเลยตัว45 บาทเอง เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่หน่อยปลาทู ตัวใหญ่ ตัว45 บาท2 ตัว นี่ ไปฝากแม่ ตัวใหญ่มากเพื่อนปกติอย่างนี้90นะเนี่ย นะ นี่ถือว่าตัวใหญ่มาก นะ ซื้อไปฝากแม่หน่อย ไปเดี๋ยวดูว่ามีอะไรอร่อยอีกไหม เพื่อนๆครับเมื่อกี้พอดีผมคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเดี๋ยวมุมเนี้ยเนี่ยที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นมุมนั่งกินถ้าเกิดใครจะดื่มเบียร์หรือดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ชาร์จราคานะฮะ นะบริเวณเนี้ยดีเลยครับเพราะว่ามีเหล้าเบียร์เยอะมากหลายยี่ห้อยี่ห้อที่เราถูกใจเลยเดี๋ยวเรามานั่งกินได้ นะครับ ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับ ถูกใจสมชื่อ บางอย่างถูกไม่แพง นะอย่างเช่นปลาทูที่ผมซื้อเมื่อกี้แต่บางอย่างก็ราคาท้องตลาดก็ต้องยอมรับ เหล้าเบียร์มี นะเป็นเบียร์ที่หายากเหล้าหายากด้วย นะแต่เมื่อกี้คุยกับพี่บอกว่าแมคโครมีขายแต่แถวบ้านเราเราก็อยากกินนะเนาะไม่อยากจะไกลถึงขนาดนั้นไปฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆร้านนี้ผมต้องมารีวิวอีกแน่นอนครับ